สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้มีจื้นอยู่ในห้องอยู่เออหลังจากเมื่อคืนนี้ก็โอ้ดึกตีสองตีสามจังได้นอน เพิ่นซ้อมโอ้เพิ่นซ้อมแล้วเมื่อคืนนี่เป็นเอ่อไลฟ์สดเมื่อคืนมีลำไยไหทองคำมาตัวกับคำผุนเมื่อคืนนี่ม่วนกุ๊บมีจื้นเบิดหน้าที่เบิดฉากอันนี้เขามานอนเลยบ่ไหวเมื่อยอยากนอน แต่ว่าก็บ่หลับดอกว่าก็นอนฟังเพิ่นเว้าเพิ่นเล่นอยู่ บาดนี้มื้อแลงนี่บาดนี้ มีหมอลำเด้อพี่น้องมื้อแลงนี่มีหมอลำ อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ลำเรื่องสังทองเงาะป่าว่าซั่น มื้อนี้สิมีผู้ใดมาหรือว่ามื้อแลงนี่ เพิ่นสิเล่นไปจังใดมาจังใด ลำเรื่องสังทองเงาะป่าไผรับบทเป็นพระเอกไผรับบทเป็นนางเอกเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังซ้อมเดี๋ยวไม่ใช่จื้น สิพาไปเบิ่ง ว่าเพิ่นกำลังซ้อมอยู่นี่เพิ่นมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเป็นไผกันนั่น สิเป็นไผนั่นพี่น้องถ้าคอยติดตามเบิ่ง จ้าพี่น้องบ้านนี้
ข้าเองที่ชื่อว่าเพื่อโย
เดี๋ยวนี้พากันซ้อมอยู่พี่น้อง
เดินทางมาจากเมือง
เรื่องลำ สังทองเงาะป่า
จุดประสงค์คือบ่แม่นแต่พวกเจ้าหรอก อยากมาขาดขององค์หญิงลูกเข้าสาวของฉันเอง ขาดของ ขาดของแต่ว่าขาดของลูกสาวทั้งสาว
ได้ยังกิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
มาหาที
อยากอยู่แต่ว่าแขวบ่มียำ ลำบากอีหลีเด้คืออยากยำบ่ได้แขว
ยำบ่ได้
เอ่อนี่คือ นางเอกสาว
มาใหม่ค่ะพี่น้องคะน้องจินวลิศลาเพชรบ้านแพงนะคะ
คือ
พี่น้องค่ะ
จ้าคือได้ยินว่ามีช่องอยู่
น้องจิน แม่นค่ะพี่น้องน้องจินขอฝากช่องในเด้อค่ะ
ช่องอยู่ อ่าฝากทั้งช่องได้ขึ้น
น้องจินลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องค่ะฝากเข้าไปกดติดตามให้น้องจินในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าน้องจินลำเพลิน Official เนาะพี่น้อง
แม่นค่ะ
จ้า แล้วผู้ใดเห็นกูสู้กูสู้อยู่นี่
สวัสดีจ้า
คือว่ากินแล้วเห็นก๋วยเตี๋ยวมากินดีกันบ่
กินเล่นๆถ้วยหนึ่ง
โบย
กินอีหลีห้าถ้วย
ป่าโต สะพ่อเพิ่นอ้วนเพิ่นปี้
สวัสดีน้องตองอูจ้า น้องตองอูลำเพลิน
น้องต้อง
Official ฝากขอฝากเนื้อฝากตัวช่องยายจื้นลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
จ้า จ้า
ฝากกดติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาเส้นแสบเส้นแสบ
จ้า
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วพี่น้องก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ถ้าพี่น้องอยากกินก๋วยเตี๋ยวมามามา คือเก่าเหมือนเดิม มาสาจักหน่อย สวัสดีค่ะ มาสาจักหน่อยเพราะว่าไม่ได้จืนกินเขาแล้ว <laughs> สวัสดียายพวง
สวัสดีจ้า
โอ้ยมื่อนี้ว่าท่านได้คลิปจักคลิปเลยหัวกระตื่น
เมื่อคืนก็ฝันว่าข่อยยำฟ้าลั่นฟ้าตะเทียนได้ได้แหนเขียวอย่าของห้าม
สวัสดีน้องชมพู่
สวัสดีค่ะ
ได้อย่างน้อเนาะ
หลายอย่างอยู่บ่อนคนฝากน้ำนะ
โอ้ โอ้จ้าจ้าจ้าเอาเอา ไปพาไปเบิ่งเข้าเจ้าซ้อมนะพี่น้องเนาะ
สบายดี สบายดีฉันมาที่อะไร สบายดีวันวันดีนะอ๋อ
เบิ่งแล้วกับ พ่อใหญ่เอ๋กับบ่บ่สูงเด้อเนาะ
บ่ หาข่อยวันส้มเขียนเจ้า
เออไปยืนเฮี้ยงไปยืนเฮี้ยงกันครับอัน ครับอันนั้นแม่ครับอันเข็มแม่พุ่นน่ะเพียงบะไรเข็มแม่
มาหาลูกนะ โดยเราบริสุทธิ์ใจเลย เป็นหยัง พ่อบริบาล
ขน้อยมันข้าพเจ้า พ่อกับแม่ขน้อย
เอาแต่นี้ไปบอก ไปไปไหนก็ ไปบอก มาเดี๋ยวไหน
เลาะไปทางพุ่นกันพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเอพจนาโอพจนาแล้วก็ อ่า วันใจท้องธรรมชาติบอกคือหยัง ข้อยก็จำบ่ได้บ่แม่น อ่าวันใจ อิหยังก็ผู้ร้องเพลงกินแป้งแห่งความหลังนะ
กระโดดถกถก มาจากเมืองเขมร ขนมถก เวทเทิง เงาแข็ง เอาสินะเอา เครื่องมือเนาะ เจ้าทง
กระโดดถกถก
โอ้
เนี่ย
เวทเทิง
นี่ยังอยู่
เงาแข็ง
มันบ่แม่นจัง
เป็นชื่อชื่อชื่อ โอ้ชื่อชื่อ
กระโดดถก
อ่าอ่า
มาเมื่อนี้มีจุดประสงค์ว่าอยากส่งโจยองค์หญิงอย่างนี้
ว้ายกระทบใจ ให้ขน้อยแปลบ่
เป็นอย่างไร
อยากเซิร์ เออ
โอ้ยฉันจะประสงค์เดียวกันตอนไหนจ้า
เออ
ดีครับ
กำลังล่ำครับกำลัง
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก๋วยเตี๋ยว
ครับพี่โจ้
เอามา
อันนั้น มีสองสายสายเมาอยู่ดิ จำได้เยอะปะ โอเคครับ
ว้าคือได้ใส่เฮ็ดหมองใส่ดีแต่แค่นอันใส่ไม่น่ะ
อ่าเอาเว้งครึ่ง
ไทยประดิษฐ์ครับ
โอ้
อืม โอเค อ่า
กินก๋วยเตี๋ยวไป
ครับครับ
อาจจะจืด
กินแล้ว
อ่าโอ้เว้งครึ่ง อ่าเป็นหยัง ยาว
อาย โอ้ย
อันนี้ยินสลัดตันทอง
ยินสลัดตันตองตาตานเปียปิงดวง คนละทำนองเนาะ พอดีพ่อคุ
สวัสดีครับผม
มโอ้ บ่เห็นหน้าเห็นตาหลายมือมากกว่าก่อนเอาลอตเตอรี่มาให้วันนี้บ่ได้เอามาบ่
บ่ได้เอามา
บ่ มาพอดีอ่านบท
กำลังเขียนก่อน
สรุปแล้วทุกคน
แต่มันสละสลวยกับกับบทก่อนล่ำ
เพื่อที่จะเดินทางมาเอาเมีย
เพราะว่า
แม่ล่ะ
เป็นลูกเคยเท่าสาม
ผู้เป็นผู้กำหนดเรื่องเข้าเป็นผู้กำหนดบท
แม่ อืม
มันเลยต้องเรียบเรียงแล้วก็ภาคให้กันนะมันได้เรื่อง
ไปเลยเขาจะไปคุยกัน
มันเลยมาให้ได้เข้ากัน
ครับผม
อยากได้เมียอยากจะมาจ้า
อ่าท่านนี้ก็เต้ยครับ ว่าทำไม อ่า
พี่น้องเดี๋ยวสิพาเลาะไปทางพุ่นทางครัวบัด
ลงพักพักเราของใครมาโอเค
ไปทางครัวทางครัว โอ้ก่อนสิฮอดครัวไปซองเบิ่งแม่ยายแหลมกัน โอ้บัน บังไฟโธ่บานนี่ บ่เล่นบ่เล่นบังไฟซ่องกาแฟแล้วมาเล่นบังไฟทอพิซี่บาน
เออ
บักซ้ำจวดตัวนี้คืนเป็นคืนว่าซั่นว่า
เห็นเบิดมื้อนี้แหละ
บังไฟไม่จืนกับพุ่นมัดผมบ่ทันได้นั่นอยู่ ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ล้างบ่ทันได้จูด นี่ ตะปูก็ยังคาอยู่พี่น้อง สีบัง จักสิขึ้นบ่ขึ้น มือมันอ่อน
ซอดเอาจืนซอดเอาซอดเอาข้างใน
เห็นบ่
พยายามเฮ็ดอันนี้ พยายามเฮ็ดสายสด
เฮ็ดสายซอดเอา
เฮ็ดน้อยๆ
เสียงคือกันคือกันคนมาอยู่สาวหน่อย เสียงตั้งแต่อัน
แต่มาหวานจะไปไปไป
อืม แล้วบัดนี้อันจัง อ่าลุงนภานั่น ว่ามันเสียงอีต๋องยามเราเว้า เสียงนั่งต๋องเสียงอันแสงอรุณแหม
เออ
แล้วบัดนี้ เสียงผู้ใดอีกก็ว่าเอ้า
นี่จิม
มันคือกันมันคือกันแท้บัดนี้สนุก จะเสียงไฟเป็นเสียงไฟบ้านผู้เดียวกันท่าน
มาไม่มาเขาก็งงกัน เสียงไฟปิดฟ้า
เฮ็ดใส่พี่น้องช็อตเอาบาดนี้เนาะว่าบ่ต้องไปเฮ็ดใส่มัน
เอาผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่ง
มัน จุดต่ำนั้นบ่ขึ้น
พูดแล้ว เนี่ยเขาไป หด ขมอมมัน
อืม
จวดเลย
ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว พ่อหมอไปพ่อนี่ ท่านพ่อนี่เนาะยังเป็นน้ำนมอยู่เนาะ บรรยากาศดีพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อยู่ทางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่ละ อืมเจ้าน้อยก็สิเข้าห้องอีกคือเก่าเราค่อยก็ได้เอ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับพี่น้องพี่น้องเนาะจังพบพ้อกันคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นสิหา ไปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตลอดทุกเวลาเอา สำหรับคลิปนี้ปิดไว้ก่อนสิไปขอบอกว่าอย่าข้ามโฆษณา เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ยายจื้นเนี่ยเด้อพร้อมกับกดติดตามช่องของแม่ยายแหลมน้ำคือกัน
แม่นฝากนะพี่น้อง
เออ ฝาก เออ กดไลค์กดแชร์
ยายแหลมลำเพลิน Official
อืมให้พี่น้องมีความสุขสำหรับคลิปนี้คลิปต่อไปถ้าติดตามสิเป็นคลิปอย่างนั้นสิหาไม่เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สวีดัสสวัสดีสบายดี
<laughs>